งานแรกของพวกเรานะคะ คือ Rock Mountain นะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ เปิดศักราชปีนี้ด้วย แล้วก็เปิดงานแรกของโรงเรียนหลังจากที่แพทหยุดงานไปนะคะก็เต็มที่วันนี้เพราะเราก็รู้ว่าเราคิดถึงเวทีขนาดไหน มาดูกันว่างานแรกที่มีคิวเยอะมาก ใครจะผิดก่อน ได้กลับมาเล่นสนุกแล้วเว้ย Rock Mountain เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ห่างหายไปนานใช้แรงเยอะกว่าที่คิดเหมือนกันเนาะ เหนื่อยขนาดนี้ต้อง POCARISWEAT เลยค่ะ เครื่องดื่ม Ion Drink ที่ช่วยเติมน้ำและแร่ธาตุให้ร่างกาย ดูดซึมเร็ว แค่นี้ก็ทำให้แพท fresh สดชื่นขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว คนทั่วไปใครๆก็ดื่มได้ จะสายปาร์ตี้สาย activity ได้หมด หรือตอนนี้ยิ่งแพทเป็นแม่ลูกอ่อนอยู่ กิจกรรมในชีวิตก็เยอะมากขึ้น ก็ได้ POCARISWEAT นี่แหละค่ะ เป็นตัวช่วย ชีวิตก็เลยดีขึ้นมาก หาซื้อได้ง่ายที่ร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไปนะคะ